นี่คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า อันนี้ก็คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า เหมือนกันขนาดนี้อยากรู้ว่าปี สองพันสิบแปด กับ สองพันยี่สิบ ต่างกันยังไง อันไหนควรซื้อและอันไหนดีกว่ากัน คลิปนี้ AppleSheep มารีวิวให้ชัดๆ เน้นๆ สิบ นาทีจบครับ ได้ดูตัว Unbox Review iPad Pro สองพันยี่สิบ กันไปแล้วนะครับ เห็นข้อดีต่างๆของ สองพันยี่สิบ แล้ว คำถามสำคัญอย่างที่ AppleSheep เคยทำในคลิปก่อนคือ สองพันสิบแปด กับ สองพันยี่สิบ มันต่างกันยังไง และอันไหนควรซื้อ อันไหนดีกว่ากันนะครับอย่างที่เห็นตอน intro ตอนแรกนะครับ มองข้างหน้านี่แทบจะ ไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนมากๆ คือข้างหลังนะครับ ข้างหลังตัว iPad Pro สองพันยี่สิบ จะมีกล้อง สี่รูนะครับ และข้างหลังของ iPad Pro สองพันสิบแปด จะมีกล้องแค่รูเดียวเท่านั้นนะครับ แต่สีทั้งสองสีมีให้เลือกเหมือนกัน คือระหว่างสี Space Gray นะครับ กับสี Silver สองสีแบบนี้นะครับ ในมือที่ถืออยู่ก็คือไซส์ สิบเอ็ด และ สิบสองจุดเก้า นะครับ ซึ่งทั้งปี สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบ ก็มีให้เลือกทั้ง สิบเอ็ด และ สิบสองจุดเก้า เหมือนกันนะครับ และทั้งคู่ก็ใช้ Apple Pencil ทู เหมือนกันนะครับ ชาร์จผ่านแม่เหล็กเหมือนกัน นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันทุกอย่าง ต่างแค่กล้องข้างหลัง แต่สิ่งที่ต่างกว่าข้างในนะครับ คือชิป เอ สิบสอง เอ็กซ์ ของ สองพันสิบแปด และชิป เอ สิบสอง ซี ของ สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ สองพันยี่สิบ หลังจากที่หลายๆคนจะเห็นรีวิวต่างประเทศหรือรีวิวไทยหลายคนทำ Geekbench เทียบกันมาแล้วนะครับ สองพันยี่สิบ ก็จะแรงกว่า สองพันสิบแปด หน่อยๆ นั่นเอง รวมถึงตัว เอ อาร์ ที่ AppleSheep เคยโชว์ให้นะครับ สองพันยี่สิบ จะทำ เอ อาร์ ต่างๆ ได้ เร็วกว่า สองพันสิบแปด ด้วยกล้อง LiDAR ของมันนั่นเองนะครับซึ่งขอพูดถึง สองพันสิบแปด ก่อนแล้วกันว่าทำไม สองพันสิบแปด ถึงน่าซื้อมากๆนะครับ ณ ตอนนี้ iStudio หลายๆที่นะครับ iStudio หลายที่รวมถึง เจ มาร์ท Banana ได้ลดราคา iPad Pro สองพันสิบแปด ลงนะครับ ทั้ง สิบเอ็ด นิ้วและ สิบสองจุดเก้า นิ้วลงมาประมาณ สามถึงห้าพัน บาทเลย ถ้าสามารถไปหาโปรดีๆกับบัตรเครดิตได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้ ซึ่งราคา สามถึงห้าพัน บาทเนี่ย แม้ว่าตัวเริ่มต้น สองพันสิบแปด จะมี หกสิบสี่ กิก และตัว สองพันยี่สิบ จะมีให้เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มากกว่าเท่านึง อันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ บางคนอาจจะมองว่า สองพันยี่สิบ ดีกว่าได้กิกมากกว่า แต่ตัวตรงกลางเหมือนกันนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งราคาต่างกันที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก นั้น ราคาต่างกันเรียกว่า สามถึงสี่ พัน นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปซื้อ Apple Pencil ทู ได้เลยนะครับ ขอบอกว่าทำไม สองพันสิบแปด ถึงน่าซื้อมากกว่าจากที่ผมลองใช้ดูนะครับ ถ้าไม่ได้เป็น power user ที่ใช้งานรีดประสิทธิภาพ iPad หนักๆ ในการตัดต่อหรือในการทำงานที่มีหลาย layer จริงๆ พวก ทรี ดี พวกต่างๆนานานะครับ ขอบอกว่า สองพันสิบแปด มันเหลือๆ มากๆเลยนะครับ รวมถึงใครที่ไม่ได้เป็นคนใช้กล้องนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีรีวิวกล้องรีวิวไมค์ให้นะครับ เพราะว่า Apple เขาบอกว่า สองพัน ยี่สิบ กล้องดีขึ้น ไมค์ดีขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้ก็ทำให้ดูนะครับ ตัว สองพันสิบแปด เองนะครับ ตัวกล้องก็ไม่ได้แย่นะครับ สามารถถ่ายชีตถ่ายต่างๆนานา ถ่ายสแกน รวมถึงถ่ายภาพสิ่งของได้ได้ดีพอสมควรนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีกล้อง Ultra Wide เหมือน สองพันยี่สิบ ก็ตาม แต่แรงข้างในสิ่งต่างๆข้างในก็เรียกว่าเป็นประสิทธิภาพที่แน่นมากๆ และสายโปรหลายคนก็ใช้ สองพันสิบแปด ก็เพียงพอแล้ว ฉะนั้นถ้าอยู่บน budget และอยากประหยัดเงินประมาณ สี่ถึงห้าพัน ผมคิดว่า สองพันสิบแปด เป็นทางเลือกที่ดีมากๆ เพราะหน้าจอ ProMotion เหมือนกันนะครับ ใช้ Apple Pencil ทู ชาร์จเครื่องเหมือนกัน ใช้เคส AppleSheep ทั้ง สิบเอ็ด และ สองจุดเก้า ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึง Multitask ต่างๆ ก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ เรียกว่าถ้าไม่ได้สนใจเรื่องกล้อง ไม่ได้สนใจเรื่องไมค์มากเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าต้องใช้ประสิทธิภาพของตัวชิปให้สุดที่มีเพิ่มมา core หนึ่งของ สองพันยี่สิบ นั้น ผมว่า สองพันสิบแปด เป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับ ทีนี้ก่อนจะพูดถึง สองพันสิบแปด ตอนนี้มาถึงเรื่อง สองพันยี่สิบ กันบ้าง แต่ก่อนถึง สองพันยี่สิบ เดี๋ยวผมขอไปเอาของมาให้ดูเล็กน้อย เดี๋ยวไปหยิบสักครู่หนึ่งนะ ครับโอเค นี้ผมพูดถึง สองพันยี่สิบ สั้นๆ ให้ฟังนะครับ เมื่อกี้เขาพูดถึง สองพันสิบแปด ไปแล้ว ผมว่า สองพันสิบแปด ไม่ดีเลยครับ ผมว่าเราบางทีใช้ iPad Pro บางทีต้องซื้อของใหม่สุดดีสุดเท่านั้น สองพันยี่สิบ มีกล้องมากกว่า ชิปแรงกว่านะครับ ในความรู้สึกผม ผมคิดว่า สองพันยี่สิบ เนี่ย กล้องอย่างนี้นะครับ สามารถรองรับอนาคตของ เอ อาร์ ได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งกล้อง เอ อาร์ อันนี้เนี่ย แม้ว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์จะไม่ค่อยรองรับ แต่อีก สองถึงสาม ปี ผมว่าซอฟต์แวร์และแอปต่างๆนานาจะมีมาให้เล่นกับ เอ อาร์ เยอะมากๆเลย เพราะ Apple ดันตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าซื้อ สองพันยี่สิบ ไปตอนนี้ เผื่อ เอ อาร์ ในอนาคต เผื่อซอฟต์แวร์ในอนาคต ถือว่าก็คุ้มนะครับ ต่างแค่ สามถึงห้าพัน บาท ถ้าไม่ต้องการประหยัดจริงๆ สองพันยี่สิบ จะดีมากๆเลยนะครับรวมถึงตัวชิปแรงๆนะครับ อนาคตจะมีไฟล์ โฟร์ เค ไฟว์ เค แปด เค เข้ามาเยอะมากๆ ไฟล์ Red Raw ต่างๆนานา ซึ่งตัว core ของกราฟิกที่เพิ่มมาใน เอ สิบสอง แซด เนี่ย ก็ถือว่าเปิดอีก core หนึ่งรองรับงานพวกนี้ได้ดีมากๆ ฉะนั้นถ้าเป็นสายโปรสายแบบ filmmaker สายตัดหนังจริงๆเนี่ย ผมว่า สองพันยี่สิบ คือคำตอบที่ดี รวมถึงพวกสถาปนิก หรือว่าใครที่ทำไฟล์ ทรี ดี เยอะๆ พวก core ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาหนึ่ง core ไม่ได้แค่ core เดียว แต่มันก็คุ้มมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีเงินอยากได้ของที่ดีที่สุดจาก Apple สองพันยี่สิบ เป็นคำตอบที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน และไม่รวมถึงลำโพงที่เขาบอกว่าดีมากกว่าฟังเพลงสนุกกว่าด้วยนะครับ มีปาร์ตี้เปิด iPad Pro เสียงดังสนั่นสนุกมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณน่าจะประมาณ
เฮ้ยเฮ้ยทำรีวิวอยู่ ออกไปก่อน บอกอีกทีแล้วว่าอย่ามาแทรกตอนทำคลิป
ไปก่อน ออกไปก่อน
ออกไปเลยออกไปเลย
โทษทีนะครับ เมื่อกี้น้องใหม่เพิ่งมาเขาร้อนวิชามากอยากทำรีวิวเหลือเกินนะครับ ก็ได้ฟังเรื่องของ สองพันยี่สิบ กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจากน้องเขาเท่าที่ได้ยินมานะครับ ก็ทีนี้ได้ฟังทั้งเรื่องของ สองพันสิบแปด แล้วว่ามันดียังไง รวมถึง สองพันยี่สิบ แล้วว่ามันดียังไงนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่หลายๆคนแล้วครับว่าตัดสินใจอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันจะต่างกันเรื่องกล้องเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเรื่องกล้องเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยว่ากล้องแต่ละกล้องเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือกล้องหน้าของ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ พร้อมกับเสียงสดๆ จากไมค์ของ iPad สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ก็กล้องนะครับ ผมยืดสุดแขนก็จะประมาณนี้ อันนี้คือกล้องหน้าเนาะนะครับ ก็สามารถเห็นบรรยากาศของตัวร้าน Sheep and City และ Office AppleSheep ประมาณนี้นะครับ และมาดูในส่วนของกล้องหลังกันนะครับ อันนี้คือกล้องหลังของ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ ห่างไปจากตัวผมประมาณ หนึ่ง ช่วงแขนนะครับ รวมถึงเสียงที่ได้ยินจากไมโครโฟนตอนนี้ก็เป็นเสียงของไมโครโฟน iPad Pro สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือกล้อง wide ปกติที่มีใน iPad Pro สองพันสิบแปด เช่นกัน เรามาดูกล้อง Ultra Wide กันว่าเป็นยังไงนะครับ กล้อง Ultra Wide ก็จะเห็นมุมที่กว้างขึ้นราวๆนี้นะครับ ซึ่งก็สำหรับคนที่อยู่ในคลาสหรือว่าอยากถ่ายภาพมุมกว้าง หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องถ่าย ก็เป็นกล้องหนึ่งที่มีประโยชน์สำหรับคนบางคนนะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้ iPad Pro ไม่ค่อยถ่ายรูปอยู่แล้ว อันนี้อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ โอเค เห็น สองพันยี่สิบ แล้วไปดู สองพันสิบแปด กันว่าดีหรือด้อยกว่ายังไงนะครับ อันนี้คือกล้องหน้าของ iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ ความห่างอยู่ที่ตัวผมก็ประมาณ หนึ่ง ช่วงแขนเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวไมค์ก็เป็นเสียงที่ได้ยินจาก iPad Pro สองพันสิบแปด เช่นเดียวกัน เสียงจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูกล้องหลังกัน กล้องหลังของ iPad Pro สองพันสิบแปด จะง่ายหน่อยเพราะมีกล้องเดียวนะครับ อันนี้คือกล้องของ iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ จะเป็นกล้องหลัง รวมถึงเสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนของ iPad Pro สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ ความห่างจากตัวผมก็ห่างประมาณ หนึ่ง ช่วงแขนเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่ากล้องกับเสียงเราชอบ nature แบบไหนมากกว่านะครับ เท่าที่ดูก็คิดว่า สองพันยี่สิบ ตัวกล้องน่าจะมีอะไรให้เล่นมากกว่า แต่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้กล้องอันนี้ก็ตัดไปนะครับ รวมถึงไมโครโฟนเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่ากล้อง สองพันสิบแปด เป็นยังไง กล้อง สองพันยี่สิบ เป็นยังไง ถ้าแต่ละคนโอเค ซึ่งถ้าใครมองว่าอยากประหยัดอยาก save budget ตัว สามถึงห้าพัน เนี้ยต้อง save แล้วก็อยากเอาไปลงทุนกับพวก Pencil ทู มากกว่า ผมว่าก็ไป สองพันสิบแปด ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ แต่ถ้าใครมองว่าอยากได้ของใหม่สุดดีสุด ตัวกล้องตัวทุกอย่างดูแล้วชอบ สองพันยี่สิบ มากกว่า สองพันยี่สิบ ก็เป็นทางเลือกที่ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่หลายคนถามมานะครับว่า iPad Pro สองพันยี่สิบ ปลายปีนี้จะมีมาอีกตัวหนึ่งไหม จากประสบการณ์จากคาดการณ์นะครับ คาดว่าปีนี้ iPad Pro ปลายปีไม่มานะครับ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ สองตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับ สองตัวนี้ที่เห็นอยู่จะเป็น iPad Pro สองพันยี่สิบ ปีเดียวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ และ iPad Pro ที่มีข่าวลือมาจะออกมาตอนไหน เราคาดการณ์ว่าอย่างที่เคยคาดการณ์ในคลิปข่าวก่อนๆนะครับว่า iPad Pro นี้เรามองว่าเป็นแค่ตัวคั่นเวลา คาดว่า สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะมาช่วงเวลามีนาเมษายนนี้น่าจะเห็น iPad Pro ที่พลิกโฉมเปลี่ยนมากกว่าแค่กล้อง และมีอะไรข้างในที่มันว้าวเรามากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการ iPad Pro ตอนนี้ขอบอกว่าซื้อ สองพันยี่สิบ ไปนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ได้ save budget และอยากได้ iPad ที่ดีที่สุด ราชาของ iPad ทั้งมวล iPad Pro สองพันยี่สิบ ดีแรงใช้ไปถึงอีก ห้าหก ปี ก็เรียกว่าเหลือๆนะครับ ฮาร์ดแวร์ของ iPad Pro ตัวนี้ทั้ง สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบ นำหน้าซอฟต์แวร์ในโลกปัจจุบันไปเยอะมากนะครับ ซื้อไปตอนนี้ใช้ยาวๆ เหลือๆ สบายมากๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และทำให้แต่ละคนที่ลังเลอยู่ระหว่าง สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ และ iPad Pro ที่มีข่าวลือว่าจะออกปลายปีนี้ต้นปีหน้าเนี่ยจะได้ตัดสินใจซื้อ iPad Pro ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และอยากรู้อะไรเพิ่มเกี่ยวกับ iPad สามารถคอมเมนต์กันได้ล่างนะครับ และสนใจเคสทั้ง สิบเอ็ด และ สิบสองจุดเก้า ทั้ง สองพันสิบแปด และ สองพั พันยี่สิบ AppleSheep มีให้แน่นอนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ